เพราะว่าฟดหลายรอบแล้วเนาะ
มีแต่เห็ดเนาะวันนี้น่ะ
จ้าวันนี้เห็ดหน้าเห็ดหน้าเห็ดนะคะ
คนที่มาที่เราจะมาป่วนนี่นะก็ทำชื่อ
อันนี้เห็ด
มาต้นอ้อขอถ้วยหนึ่งเด้อ
เครื่องบัญชีกับสีถาวรด้วย
ถ้างั้นเด้อ
ตักเอาเลยจ้าตักเอาเลยเด้อ
อ่ะ พี่นาใส่ตรงนี้ก็ได้อันนั้นไม่ต้องใส่แล้วนะ
อ่ะปาซอเตรียมถ้วยมาแล้วบ่
ใส่ถุงนะใส่ให้คนอื่นเขา
แต่ไม่เอาเยอะหรอกเอาเท่านี้แหละ
ย่านาง
ให้เตรียมนะฮะ
นี่
ครบชุด
แบ่งกัน
ท่านใดที่จะมากินแกงเห็ดให้เตรียมถ้วยมาเองนะครับ
ต้องเตรียมถ้วยและช้อนตัวเอง
เออเนี่ยจะวางเอากระมังมาใส่เลย
เพราะเราไม่มีถ้วย เราไม่มีถ้วยโฟมไม่มีถ้วยพลาสติกให้นะครับ
โอเค นี่ต้นอ้อได้แล้วเด้อขอบคุณ
อ้าว
เอาปลา
FC ช่อง
ต้นอ้อเอาน้อยจัง
ซอ
จ้า
ขอบคุณคุณอะไรนะพี่
เอาไปเอาไป
คุณตุ๊กตาครับผม
เสือ ขอบคุณคุณตุ๊กตานะคะต้นอ้อขอบคุณมากเด้อต้นอ้อได้แล้วก็จะไปนะคะต้นอ้อเอาแค่นี้เพราะว่า
ต้นอ้อ
นี่เพราะว่าต้นอ้อทานคนเดียวในช็อป
น้ำแข็งหมดก็ไม่เป็นไรใส่
เดี๋ยวก็ให้บอสราชนีทานด้วยเนาะขอบคุณมากค่ะคุณตุ๊กตาขอบคุณนะคะขอให้ร่ำรวยนะคะขอบคุณพี่เสือที่เป็นสะพานบุญแกงเห็ดวันนี
แต่ บ่เปื่อยบ่เจ้าน่ะตักให้
้
ไม่เปื่อยค่ะไม่เปื่อยตักเอาได้เลยนะคะ
แม่ยายคือเปื่อย
อันนี้ซ่อนที่หนูหน้าด้วย
บ่อยากให้ตู บ่พักนั้น
ท่านใดที่หิวนะให้เตรียมถ้วยมาตักเด้อนะฮะ
ไม่มีใบตู น้องต้นอ้อไม่
นี่นะคะ
อิ่มก็มาตักตูเด้อ
ไม่มีตูค่ะขอบคุณค่ะ
เอาไหนปลาสอ
แล้วหน้าบ้าน
ไม่ได้มี
เจ้ามีไหม
แม่หวัง มีอยู่ต้นหนึ่งบ่
เจ้ามีไหม
มีไหมที่หน้าบ้านแม่หวังนะ
ไม่มันพังแล้วมัน
มาตักได้เลยค่ะตักแบบร้อนๆนั่นแหละ
มันไม่มีใบแล้วบ่ใบมันหมดบ่
แมนใบมัน
ไปตักเอาเลยค่ะไปตักเอาเลย
<laughs> แกงบ่อยใบ
ตอนนั้น
ไอตู่โตไม่ทัน
ไม่ฝนตอนนั้นนะมันนี้
ค่ะ อยากได้เยอะอยากได้น้อยตักเอาเลยค่ะ
นี่นะคะก็ เสร็จแล้วนะคะนี่
โอ้ยไฟตูมันก็ไม่โอเค
ยังไม่อาบน้ำ
จ้ามันก็ไม่โอเคเท่า
ปันได
มันร้อนอ่ะจะ
ไหร่นะคะ
แมนมันต้องมี
ตักได้ไงเนาะ
เอาแบบนั้นแหละค่ะตักแบบนั้นแหละค่ะ
ทุกคนดู
เห็นไหม
แบบร้อนๆเลยเนาะ
เป็นตาแซบนะฮะร้อนๆนะฮะจากเตาเลยนะครับ
จ้าจ้าร้อน เอาอันนั้นแหละเอาฟืนลงแหมมันพอ
ปลาซอนี่เอา
มากลับบ้านแล้ว
ดีแล้ว
ปลาซอนี่
ไปเอาเลย
ตักให้แม่
อ่ะไม่หวังขอบคุณคุณตุ๊กตาหน่อย
เอาซอนี่อยากได้เยอะอยากได้น้อย
เหรอ
ขอบคุณค่ะคุณตุ๊กตาค่ะ
ตักเอาเลยค่ะ จ้าต้องขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
คุณเสือเด้อ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่
อ้าวขอบคุณค่ะ
นี่ทางนี้ ขอบคุณคุณตุ๊กตานะครับ
ขอบคุณคุณตุ๊กตานะคะที่ให้แกงเห็ดไป
แข็งแรงค่ะ
ไปแล้วค่ะ ตอนแรกว่าจะแกงตอนนี้ก็ไม่แกงแล้วล่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้จะกินแล้วเนาะ
กินก่อนดีกว่าแล้วค่อยแกง <laughs>
จ้า เอาเลยค่ะตักเอาแบบร้อนๆนั่นแหละค่ะ
นี่นะครับเป็นสะพานบุญเนาะพี่เสือก็เป็นสะพานบุญนะนำ
ค่ะ ก็อิ่มอกอิ่มใจเนาะ
คุณตุ๊กตานะฮะส่งบุญมาถึง FC นะครับ
คนที่ทำบุญก็อิ่มอกอิ่มใจเนาะ
จาก FC มาถึงเพื่อนๆยูทูบเบอร์นะแม่ค้านะครับชาวบ้าน
ส่วน YouTube ก็อิ่มท้องนะคะ
นี่นะคะ
ต้อง
ใครที่ผ่าน
ปลาซอก็ตัก
ขอบคุณ
ไปผ่านมาเราเรียกมา
แล้วนะคะ
เดี๋ยวเฟื่องได้กินกับฉันนะ
ตักหมดเลยนะฮะ
จ้า
ฉันจะได้ตักไม่เบื่อ
จ้า
อ๋อพี่เฟื่องก็กินกับป้าซอเลยนะครับ
ไปเลยไปเลยทางนั้นก็ไป
ปลาซอตัก
ไปเผื่อ
คุณพอลลี่ด้วย
คุณพอลลี่ด้วยเลย
นี่นะสามคน
จ้า
ปลาซอ
3
จ้า
ค่อย
คน
มาตรงนี้หน่อย
ก็ใส่อันนี้อีนะค่อยก็มาใส่อันนี้มันจะได้ฮึบง่าย
นี่มาตรงนี้หน่อยนี่เอาโชว์
จ้า
โชว์หน่อยนะคะ
โอ้นี่นะฮะทุกคนน่ารับประทานอย่าง
อันนั้นบอ
จะไป
ยิ่งนะฮะ
อันหนูนาเพิ่
โอเคเดี๋ยว
นจะรำเพิ่นบอกว่าใครจะรำช่วยตอนเย็นเพิ่นจะรำเพิ่นได้อะไรนะ5,000 ซับ
หนูนาบ่
ใคร
หนูนาอันนั้นน่ะ
หนูนาอะไรนะหนูนา
หนูนาไหนหนูนาพาไป
ไม่
พาไป
ดูนะ
ดาเบาถ่านเลยละมั้ง
หนูนาอันนี้แหละหนูนาบ้านหลังนี้แหละ
ไม่เป็นไรน้ำเยอะอยู่
อ๋อ
เหรอ
อันของอาจารย์กกอกใช่ไหม
เห็ดมันไม่เปื่อย
ใช่ใช่
เห็ดมัน
ได้
อ๋อ
ไม่เปื่อยเขาจะได้
ได้
เพิ่นบอกว่า
ร้อนๆไง
อ๋อเม็ดเห็ดมันไม่เปื่อยใช่ไหม
อันใครอยากจะรำช่วยเพิ่นก็รำ
ค่ะเห็ดมันไม่เปื่อย
ได้
อยู่
ค่ะ
ได้
ว่างๆจะรำอยู่หรอก
แล้วก็ ให้มันงวดน้ำไปเรื่อยๆเพราะ
อุ้ยไม่มีสัญญาณ
ค่ะ
น้ำมันเยอะ
เสือ
น้ำมันเยอะค่ะ
โอเค
ไม่มีสัญญาณ
จะได้เข้มข้นขึ้น
เสือ
จะได้
ไง
ไม่มี
เข้มข้น
อ้าวทำไมไม่มีสัญญาณเฉยเลย
มันร้อนมันร้อน
เนี่ย
อากาศร้อน
ปักแรงเนาะ
อ้าวมาเด้อมาเอาแกงเห็ดเด้อพี่
แล้วลงเลยใช่ไหมนี่
มาเอาแกงเห็ดเด้อ
น้อง
ลงเลยใช่ไหม
เพื่อนๆเด้อ
จอเลยบอกสิเนี่ยเอาจอขนาดนั้น
จังรอจำแต่
น้ำ
เพื่อนๆที่อยู่ฝั่งนู้นมาเอาแกงเห็ดเด้อ
ของเราเหลือเยอะ
มาต่อยมาเอาถ้วยมาตักแกงเห็ดเด้อ
เด้อนี่โอ้ป้าคำใสอยู่ไหมเนาะ
เก็บไว้ให้พี่หนูนาด้วยเด้อ
เดี๋ยวไปบอกป้าคำใสก่อนป้าคำใสอยู่ไหมเนาะ
อยู่แม่คำใสอยู่
ลุงจิมนะลุงจิมอยู่ไหม
ลุงจิมก็บอกแล้ว
เออลุงจิมอยากกินแกงเห็ด
บอกโอ้แล้ว
เมื่อกี้บ่นอยู่เนาะ แม่ดาไปดูลุงจิมอยู่ไหม พี่รัชนีด้วยพี่รัชนี อันนี้จะตักไปให้ป้าคำใสนะครับ
จ้า เดี๋ยวเสือก็ เรียกยูทูบเบอร์มาตักเอาเด้อแม่ดาจะไปเก็บเห็ดต่อแล้วจะไปกินข้าวแล้ว
ครับครับ